โครงการที่จัดขึ้นโดยศูนย์การจัดการเรียนรู้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะเข้าสู่พิธีเปิดเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ และวันนี้ในการอบรมของเรานะคะ ก็จะมีในเรื่องของการอบรมเชิงปฏิบัติการ การใช้สารสนเทศในการเผยแพร่ความรู้นะคะ และก็ช่วงบ่ายก็จะเป็นในส่วนของเว็บไซต์คลังความรู้ดิจิทัลค่ะ เรียนท่านอธิการบดี รองอธิการบดี ผู้อำนวยการ อาจารย์และก็บุคลากรทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวธิติรัตน์รัตนประพันธ์จากกองสื่อสารองค์การ ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่พิธีกรในโครงการวันนี้นะคะ ดิฉันขอเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์สหรัฐวงศ์ศรีษะ รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร รับฟังการกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ พร้อมกล่าวเปิดโครงการเป็นลำดับถัดไปค่ะ และขอเชิญดรปรินบุญยกนิตรองอธิการบดีฝ่ายพัฒนากิจการและภาคีความร่วมมือ กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของโครงการเรียนเชิญค่ะ
ก็เรียนผู้ช่วยศาสตราจารย์สารัตน์วงศ์ศรีษะรักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ครับ ในวันนี้นะครับศูนย์จัดการความรู้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะครับ ขอขอบพระคุณท่านอธิการบดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ให้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการจัดกิจกรรมการใช้ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศในการเผยแพร่ความรู้นะครับซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งในสามกิจกรรมภายใต้โครงการส่งเสริมการนำความรู้มาเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของหน่วยงานประจำปี งบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันนี้นะครับ บัดนี้นะครับได้เวลาอันสมควรแล้วขอกราบเรียนเชิญท่านรักษาราชการแทนอธิการบดีได้ให้เกียรติกล่าวเปิดกิจกรรมและการใช้ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศในการเผยแพร่ความรู้ในครั้งนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ
รองอธิการบดี ฝ่าย กิจการมหาวิทยาลัยและก็เครือข่ายความร่วมมือนะครับ ซึ่ง เป็น หน่วยงานที่ เป็นรองที่ หลายๆมหาวิทยาลัยไม่ได้ตั้งแบบนี้ แต่ด้วยความที่ระบบดิจิทัลระบบ การทำงาน ระบบ ความร่วมมือ ถ้ามหาวิทยาลัยใดสร้างเครือข่ายได้ มาก ใช้เทคโนโลยีได้มากมหาวิทยาลัยนั้นมักจะได้เปรียบในเชิงบริหารจัดการมหาวิทยาลัย เพื่อที่ให้มันเกิดกระบวนการนี้เกิดขึ้นนะครับก็ ด้วย บัดนี้นะครับได้เวลาสมควรแล้วนะครับผมก็ขอเปิดกิจกรรมการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการเผยแพร่ความรู้ภายใต้โครงการส่งเสริมการนำองค์ความรู้ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของหน่วยงาน ทุกหน่วยงานในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ บัดนี้ครับ
ก็ พี่ๆบุคลากรทุกท่านนะครับ ผมฉัตรชัยศรีสมนะครับ จากศูนย์การจัดการความรู้ครับผม ก่อนเราจะเข้าเรื่องเกี่ยวกับการเผยแพร่นะครับเอ่อองค์ความรู้ผ่านระบบสารสนเทศนะครับ เราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับเรื่องเราจะสร้างเราจะค้นหาและสร้างองค์ความรู้ได้อย่างไรนะครับ เพื่อเพื่อจะปูพื้นให้กับ step ต่อไปกับกับวิทยากรหลักนะครับ
สวัสดีผู้เข้าอบรมทุกท่านนะครับ ผมนพนันท์เนตรสกุลนีนะครับ เป็น นักวิชาการคอมพิวเตอร์นะครับ อยู่ที่สำนักวิทยาบริการนะครับ วันนี้ได้รับมอบหมายมาให้ มา แนะแนวนะครับ แล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ในเรื่องของการใช้ สารสนเทศนะครับ ในการเผยแพร่ความรู้ นะครับ ในที่นี้ก็คือในส่วนของ YouTube Channel นะครับ ก็คือการสร้างการสร้างช่อง YouTube นะครับ
ครับผมเอ่อต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อ การ เอ่อทำเว็บไซต์คลังความรู้ดิจิตอลนะครับ ซึ่งผมจะอธิบายคร่าวๆของเอ่อตัวเว็บไซต์ที่จะรับองค์ความรู้นะครับ ทีนี้ในส่วนนี้นะครับจะเป็นงานของ เค เอ็ม และ จากที่เราได้ทำคลิปวิดีโอจาก พี่นพนันท์นะครับ
ค่ะถ้าไม่มีอะไรแล้วนะคะวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านมากนะคะขอบคุณทาง ทางท่านวิทยากรนะทั้งสามท่านขอบคุณทาง สำนักวิทยานะคะขอบคุณทุกๆท่านที่มาร่วมรับความรู้ด้วยกันในวันนี้นะคะขอบคุณทุกท่านขออนุญาตปิดการสัมมนาวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ